Good morning. ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้าเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5:30นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เบลก็ตื่นมานะเมื่อวานมีพัสดุมาส่งเป็นของขวัญปีใหม่จากพี่ๆ FC นะคะ ก็มีหลายกล่องมากๆเลยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ กล่องไหนที่เบลยังไม่ได้เปิดก็คือเบลจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วย แต่ว่าบางกล่องเบลก็เปิด เพราะกล่องนี้ก็เป็นขนมพี่ๆส่งมาให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ เป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ ทุกคนค่ะอร่อยมากๆเลยก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เบลก็จะแบ่งไปให้ป้าแล้วก็พี่เตยกินด้วย แล้วก็จะแบ่งไปใส่บาตรตอนเช้า วันนี้ก็จะตื่นมาต้มน้ำต้มอะไรแล้วก็หุงข้าวหุงอะไรไว้รอเด็กๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะรีดผ้าด้วย แล้วก็จะเอาของนะใส่ถุงเพื่อจะเตรียมของไปใส่บาตรด้วยนะคะ ทุกคนค่ะมาเด้อจ้ามาเฮ็ดบุญใส่บาตรนำกันยามมื้อเช้าตอนเช้าของวันนี้ค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยค่ะทุกคนเบลก็เลยใส่เสื้อประมาณ3ตัวได้เลย ชุดที่เราใส่นอนก็เป็นเสื้อยืดธรรมดานะทุกคนแต่ว่าเราก็ใส่เสื้อไหมพรมเข้าไปด้วย แล้วก็เสื้อตัวนี้สีเหลืองพี่ FC ส่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใส่อุ่นดีดีค่ะ เข้ากับเบลมากๆเลยสีเหลืองขี่รถสีแดงเบ้ยเลย <laughs> สุดยอดเลย อันนี้ก็เป็นชุดของขนมนะคะ ทุกคนค่ะเป็นกล้วยหอมเนาะเค้กกล้วยหอมท็อปปิ้งด้วยธัญพืชต่างๆนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็จะแบ่ง2ห่อนะต่อ1วัดที่เราจะเอาไปใส่บาตรนะคะ ทุกคนค่ะแบบนี้เลยก็จะเตรียมแบบนี้ไปให้พี่เตยเพื่อที่จะใส่บาตรพี่เตยก็นึ่งข้าวเหนียวทำกับข้าวใส่บาตรทุกวันนั่นแหละทุกคนแต่บางทีอ่ะเบลไม่ได้ถ่ายทุกคนดูว่าวันนี้เบลไปใส่บาตรบางครั้งก็ได้ถ่ายบางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคนค่ะพี่อดินกับน้องอนายังไม่ตื่นเลยนะคะพากันนอนโกนสุดสุดแข่งกันอยู่ค่ะทุกคนค่ะ คนหนึงอยู่ข้างซ้ายคนหนึงอยู่ข้างขวาเบลว่าเบลนอนกรนแล้วนะแต่ว่าเด็กสองคนเนี่ย เลือดแม่มันแรงจริงทุกคนค่ะสู้กัน3คนโค้งข้างโค้งข้างว่าโล่งสี <laughs> ใครมานอนข้างๆด้วยไม่ได้เลยนะถ้าใครเป็นคนนอนยากอย่างมานอนกับเบลไม่ได้นะเพราะว่าเบลนอนกรนมาก อันนี้คือแบบว่าพูดไม่อายเลยนะทุกคนไปไหนเวลาที่จะแบบไปทัศนศึกษากับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ต้องคุยกับเพื่อนที่เราแบบคุยกันถูกคอ ว่าไหมแบบเรากลางคืนเรานอนกรนอ่ะเพื่อนบางคนเขาก็จะเข้าใจเราเอาเลยที่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าอย่างงี้ก็ดีไปนะคะ ทุกคนบ่ถือสากันเนาะบ่ว่ากันมันเป็นเรื่องแบบว่าสภาพร่างกายแต่ละคน ไม่เหมือนกัน อันนี้พูดไม่อายนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะ <laughs> เวลาที่เบลเหนื่อยๆมากๆโอ้ยไม่อยากนึกสภาพจากหวังเลยค่ะ บางทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วแบบโอ้ตกใจเสียงกรนตัวเองป้าเราขนาดนั้นเลยหรือ <laughs> เตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนอุ้ยฟ้าแบบเริ่มสางๆออกมาแล้วนะคะ ก็เดินมาที่บ้านพี่เตยนะเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาถ้าเบลขี่รถน่ะคือมันจะได้ยินเสียงรถเด็กๆเขาก็จะตื่นไง <laughs> เบลต้องรีบเดินไปแล้วก็รีบวิ่งกลับมานะคะ น้องหมานี่บ่หลับบ่นอนหมาหาไอตัวสีแดงๆหางงอๆนี่เนี่ยมันชอบแบบว่า เวลาที่เราขี่จักรยานมามันชอบแบบว่ามาแบบกระโดดใส่เราแล้วแบบเห่าให้เราตกใจอ่ะไอตัวนี้แหละทุกคนเวลาเห็นเบลทีไรเนี่ยมันชอบวิ่งหนีแล้วก็มองด้วยหางตามันชอบเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเอาของมาให้พี่เตยเรียบร้อยก็รีบเดินกลับบ้านนะคะ ทุกคนก็มาดูต้นฟักทองของเราเบลแอบเห็นต้นฟักทองที่เขาบานออกแต่ว่ามีลูกอยู่ด้านล่างเป็นดอกของตัวเมียนั่นแหละตัวผู้ก็ดอกบานสะพรั่งเยอะมากก็เลยจะเอาตัวผู้ตรงนี้อุ้ยผึ้งก็มาทุกคนเขาก็มีผึ้งมีอะไรมากินเกสรเนาะเดี๋ยวจะ featuring ต้นฟักทองของเราให้เขาแบบลูกใหญ่ลูกโตมโหฬารเท่าหัวเบลเลยอะไรอย่างนี้ <laughs> นะดูซิว่ามันจะใหญ่หรือเปล่านะคะทุกคนฟักทองที่เบลปลูกนะมันก็หลายลูกอยู่นะทุกคนที่เขาก็ออกมาตามเครือแบบยาวเครือเขาก็ยาวมากแล้วเขาก็เลื้อยไปตามที่ว่าเราทำหลังคาไว้ให้เขานั่นแหละแล้วลูกเขาอ่ะเวลาที่เราแบบผสมเกสรเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีบางลูกที่แบบว่าโตขึ้นแต่ไม่รู้มันจะโตได้แค่ไหนต้องรอดูนะถ้ามันโตได้เยอะจริงๆอ่ะเราต้องหาแบบว่าหาอะไรมาแบบใส่ให้เขาเบลคิดไว้ในหัวแล้วเบลว่าจะทำแบบไอเดียสวยๆเอานู่นเอานี่มาทำเป็นเหมือน กระถางดอกไม้อะทุกคนเคยเห็นไหมแล้วมันจะมีที่ว่าเบลทำดอกคุณนายตื่นสายอะแล้วมันจะมีแบบกระถางที่เราสามารถร้อยเชือกเข้าไปได้แล้วเราก็เอาลูกฟักทองวางไว้ด้านบนใช่ไหมแล้วก็ทำให้เขาแบบเอาไปมัดไว้กับเสาที่ว่าเราตั้งไว้ให้มันย้อยลงมาแต่ว่ามันก็มีที่รองรับฟักทองของเราก็จะไม่แบบว่ามันก็จะไม่ร่วงหรือจะไม่หนักจนเกินไปนะทุกคนนั่นแหละเบลก็คิดว่าเบลจะทำอย่างนี้นะในหัวเบลนะตอนนี้เบลก็นั่งคิดไปทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยนะทุกคนผสมเกสรเสร็จเรียบร้อยก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าก่อนที่จะเดินไปบ้านพี่เตยนะออกมาข้างนอกว่าจะสูดบรรยากาศแบบสดชื่นเนาะมาเดินมาดูตรงศาลา อารมณ์เสียมาก หมาบ้านไหนก็ไม่รู้ทุกคนมาแบบว่าขยะเบลอะเบลก็เก็บขยะตอนกลางคืนเนาะเบลก็ไม่ได้เอาขยะไปทิ้งที่ ขยะหมู่บ้านมันมืดแล้วเบลก็เลยไม่ได้ออกไปแล้วคราวนี้เบลก็เลยวางไว้แค่ด้านนอกทุกคนโอ้ยเดี๋ยวอยู่ด้านนอกค่ะอยู่ด้านนอกแบบนี้เราก็ลืมเอาไปเก็บเข้าไปในบ้านมากับมาสะจากเก็บแล้วเก็บอีกอยู่หั่นแหละศูนย์มาสะโมโหมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าหมาตัวไหนถ้าได้เห็นนะไม่หนังกระติกยิ่งแถนะจ๊ะ หมาบางตัวเขาก็น่ารักนะทุกคนเขาก็แบบว่าไม่ลุ่มล่ามไม่อะไรมากมาย แต่บางตัวนี่แบบว่ายิ่งเราไล่เขาไปแค่ไหนเขาก็ยิ่งมาทุกคนเบลเห็นนะมีเจ้าของบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เขาเลี้ยงหมาแบบว่าคนละชนชั้นมากอีกตัวหนึ่งก็แบบว่าหิวโหยอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องหาของกินนั่นแหละเบลเอาวางไว้ให้กินทุกวันนะแต่ว่ามาสะขยะมาแบบว่าทำขยะเบลเละเทะเนี่ย มันก็ต้องแบบว่ามีโมโหกันบ้างนะทุกคนแต่ว่าก็ช่างมันเถอะเราก็เก็บไปเดี๋ยวคราวหน้าเราก็ต้องเก็บกวาดแบบว่าเอาไว้ในบ้านให้ดีเนาะหรือเราเอาไปทิ้งในขยะหมู่บ้านแล้วกันทุกคนเบลก็จะเก็บให้ดีคราวหลังนะไอ้นี่บอกตื่นขึ้นมาแบบเบลคิดไว้ตอนกลางคืนว่าเบลล้างจานเบลกวาดบ้านอะไรไว้เรียบร้อยเบลจัดแจงขยะไว้เรียบร้อยตื่นขึ้นมาจะได้แบบไม่ต้องทำงานเยอะไม่ต้องแบบสดชื่นรดน้ำผักอย่างเดียวไงตื่นขึ้นมาข่อยกับแบบวันนี้มันไม่ใช่วันของเบลเลยค่ะตื่นขึ้นมาข่อยก็ได้เก็บขยะเลย คือโมโหแต่ <laughs> วันนี้เบลมารีดผ้าอยู่หน้าบ้านเพราะอะไรทุกคนเบลว่าเบลจะใส่บาตรใช่ไหมคือถ้า พระท่านเดินผ่านเราจะไม่เห็นถ้าเรารีดผ้าอยู่ในบ้านเบลก็เลยลากไอ้ตัวรีดผ้า ออกมาข้างนอก เพื่อที่จะมายืนรีดผ้าตรงนี้แล้วก็มองด้วยแต่มันก็มองไม่เห็นอยู่ดีทีนี้เบลก็เลยออกไปยืนดูสักพักก็แบบมันก็สายแล้วเนาะเกือบจะ 7 โมงจะ 20แล้วอ่ะพระท่านก็ยังไม่เดินมาสักทีเบลก็เลยแบบ เดินไปปลุกลูกดีกว่าแล้วก็เอาขนมอ่ะไปให้พี่เตยใส่ทั้งหมดเลยแล้วกันตอนแรกวัดที่ท่านเดินผ่านบ้านเบลก็จะมีมาตรงฝั่งนู้นบนภูเขาฝั่งนู้นไงท่านจะเดินผ่านบ้านเบลไปทุกวันเนาะเบลก็ว่าเดี๋ยวเบลจะใส่เองวัดนี้ก็บอกพี่ไว้แล้วคราวนี้ไม่ทันทุกคนเบลก็ต้องมาจัดแจงลูกเพื่อที่จะไปโรงเรียนก็เลยไม่ได้แบบว่าใส่บาตรให้ทุกคนดูนั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องมาเอาลูกเราก่อนเนาะ
Good morning อันนายังหลับอยู่เลย Good morning. Good morning. Oh my God. Wake up. Let's go to school, school, school. In the morning, morning, morning. <laughs> Let's go to school, school. <laughs> Hello. ทำหน้าดีๆหน่อยยิ้มไหนยิ้มให้ดูหน่อย ไหนยิ้มยิ้มไหนยิ้มยังไง ยิ้ม Good morning ยังไงนั่นเลย โอ้ยโอ้ย เออ อุ้มอยู่ เออ มาดิ ออกมาข้างนอกเลย
จัดแจงลูกๆเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวรัดผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เบลก็จะมาผัดข้าวผัดที่ว่าเราทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละ แล้วเบลก็จะเอามาอุ่นนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะมาเจียวไข่ใส่อีกเยอะๆสักหน่อย เพราะว่าไข่เมื่อคืนก็มีอยู่ เบลก็จะกินด้วยนะคะ เราก็จะเน้นโปรตีนตอนเช้าเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าเราทำให้เรารู้สึกอิ่ม เราก็จะไม่โหย ร่างกายก็จะไม่แบบว่าหงุดหงิด ถ้าบ่ได้กินข้าวมันเป็นแบบหงุดหงิด มันเป็นอารมณ์บ่จ่อยจังไหนบุทุกคน แต่ว่าถ้าได้กินข้าวร่างกายรู้สึกอิ่มอะทุกอย่างมันจะสดชื่นเหมือนเราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลย จริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ อากาศวันนี้พอสายมาเริ่มมีแดดก็สามารถนั่งข้างนอกได้นะแต่ว่าแต่เช้ามันก็หนาวอยู่ทุกคนเราก็ให้เด็กๆมานั่งอยู่ข้างนอกนะคะ ฟิงแดดแล้วก็กินข้าวเช้าไปด้วย เราก็จะชงกาแฟ มีน้ำมีกับข้าวให้เด็กๆกินนะวันไหนกินข้าวเบลจะไม่ให้ลูกกินนมตอนเช้าเนาะเพราะว่าเขาจะอ้วกบนรถก็เลยให้แบบกินก่อนนอนดีกว่า ส่วนน้องอนาเขาไม่เป็นอะไร เพราะว่ายังไม่ได้นั่งรถตู้แต่พี่อดินน่ะเป็นแน่นอนทุกคนคืออ้วกกินนมกับข้าวใส่กันนะอ้วกแตกเลย พอเรามีประสบการณ์แล้วเราก็จะหลีกเลี่ยงเลยว่าเราไม่ควรให้ลูกกินอะไรแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนแตงโมกับนมเปรี้ยวนะอุ้ยไม่ไหวเลยเบลก็ซื้อแตงโมมาให้ลูกกินใช่ไหมพอเราซื้อแตงโมมาให้ลูกกินอ่ะแล้วเบลซื้อนมเปรี้ยวเขาเรียกอะไรนะนมเปรี้ยวขวดเล็กๆอ่ะทุกคนนั่นแหละเบลซื้อไว้ในตู้เย็นไว้กินใช่ไหมล่ะเดี๋ยวทีเนี้ยอันนาเขาก็ไปเปิดเห็นแล้วเขาก็ไปกิน แล้วตอนที่ว่าเลิกเรียนมาล่ะกินแตงโมอยู่แล้ว กินเข้าไปแล้วลูกเบลอ้วกกินอะไรก็อ้วกกินอะไรก็อ้วกเบลแทบจะแบบไปหาหมอไปหาหมอเนาะ คราวนี้เบลก็แบบโทรไปหาพี่เบลพี่เบลก็ว่าสังเกตดูอาการก่อนถ้ามันไม่ไหวหรือยังไงอะถ้าอ้วกไม่หยุดเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลก็พูดกันอย่างนี้ แล้วคราวนี้แบบนั่งสักพักอันนาก็แบบสักพักแบบซึมอยู่สักพักนึงอะพอเขาอ้วกออกมาจนหมดอะทุกคนเขาก็แบบสดชื่นขึ้นพอกินน้ำกินอะไรเข้าไปเดินไปเดินมาเขาก็รู้สึกโล่งท้องแล้วก็ร่าเริงสดใสดื้อซนเหมือนเดิมก็เลยแบบโอ้โล่งใจแล้วลูกไม่เป็นอะไรคราวนี้ก็ต้องจำไว้เลยแตงโมกับนมเปรี้ยวเนี่ยยาเป็นเด็ดขาดเลยเบลไม่แทบตอนนั้นอะแบบแตงโมมันมียาหรือเปล่าวะเลยคิดไปนะทุกคนแบบใจหายนะเวลาที่ลูกเจ็บป่วยเขาร้องไห้แบบ ไม่มีสาเหตุแล้วแบบซึมไม่ร่าเริงน่ะแต่ตอนที่เขาดื้อเราก็เหนื่อยจริงแต่มันก็โอเคไงแต่ตอนที่เขาไม่พูดไม่จาซึมเนี่ยแหละมันถ้าเงียบปุ๊บมันมีอะไรวิตกกังวลเลยทุกคนเบลก็เลยแบบต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเด็กๆอะเนาะเราเลี้ยงเองมาตั้งแต่เล็กจนโตทุกคนมันก็เลยมีประสบการณ์ดีซะหน่อยนะเลี้ยงไม่เป็นหรอกเลี้ยงตามสัญชาตญาณเบลก็ส่งพี่อดินขึ้นรถรับส่งเรียบร้อยแล้วก็ไปส่งน้องอนาวันนี้ไปส่งน้องอนาก็เอาน้องไข่หวานมาด้วยนะคะน้องไข่หวานก็ไปทำหมันมาทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เขาคุณหมอนัดตัดไหมเนาะไปพาไข่หวานไปส่งอนาที่โรงเรียนด้วยนะ อันนากับไข่หวานก็หยอกกันมาบนรถ น้องอันนาก็หัวเราะคิกคักทุกคนดีใจมากไข่หวานมากับหนูไข่หวานมากับหนูก็เวลาเขาลงรถใช่ไหมไข่หวานไปแล้วนะไปแล้วนะอันนาไปแล้วนะก็พูดอยู่นั่นแหละแล้วแมวอ่ะทุกคนเหมือนเขาเชื่องเขาฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่เข้าใจเหมือนกันก็แบบเมียวเมียวร้องหรือร้องตามสัญชาตญาณเขาเบลก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ร้องแบบเมียวเมียวเหมือนพูดกับอันนานั่นแหละเบลก็มานั่งรอพี่เตยอยู่ที่คลินิกนะคะทุกคนแล้วก็รอพี่เตยพี่เตยรถสวนอยู่เบลเอาซาเล้งมาเนาะเอาตะกร้าใส่ไข่หวานมาด้วยแล้วก็ล็อกแบบแน่นหนาไม่งั้นเขาจะกระโดดออกทุกคนก็เลยแบบว่าเอาเชือกรัดไว้อย่างดีก็นั่งรอพี่เตยสักพักนึงแหละพี่เบลก็ขับรถตามมาเนาะต้องให้พี่เตยเป็นคนมาจับเพราะว่าไข่หวานเขาไม่คุ้นชินกับใครไงก็ถ้าเบลจับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกัดคุณหมอนู่นนี่นั่นแต่ถ้าพี่เตยมาก็โอเคแล้วไปเพราะพี่เตยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กก็เหมือนแม่เป็นลูกกันนี่แหละทุกคนประมาณนั้น <laughs> เขาก็จะชินกับพี่เตยได้ยินเสียงพี่เตยก็จะแบบเงียบสงบนิ่งไม่โวยวายไข่หวานก็ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะก็ไม่ต้องฉีดยาคุมแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดท้องหน่วงท้องแล้วแมวอ่ะทุกคนเวลาที่แบบเบลเข้าไปอ่านใน Google นะคือถ้าแบบเป็นประจำเดือนแล้วปวดท้องอ่ะมันจะปวดมากกว่าหมากว่าอะไรทั่วไปเนาะก็เลยแบบคุณหมอก็แนะนำว่าให้แบบว่าทำหมันซะดีกว่านะถึงจะแบบว่าไม่ต้องทรมานอีกก็ทำหมันเรียบร้อยแล้วรอให้แผลมันปิดสนิทแบบมันเดี๋ยวมันก็หายเหมือนเราไปทำหมันทั่วไปแต่มันก็จะหายยากหน่อยก็เหมือนคนนี่แหละทุกคนตัวเบลเองเบลยังไม่เคยทำหมันเลยก็ยังไม่รู้ว่าประสบการณ์มันเป็นยังไงนะบ่ทันได้กล้าเฮ็ดคือกันค่ะทุกคนค่ะถามว่าอยากมีลูกเพิ่มไหมเบลไม่อยากมีแล้วเบลก็มี2คนป๊าดกำลังสิกลับมาเป็นสาวอีกครั้งก็สิฉันไม่ลูกก็ไม่ไหวเด้อฉันไม่อยากเป็นแม่พันธุ์แล้วไม่เอา <laughs> พาไข่หวานไปตัดไหมเรียบร้อยเบลก็ขับรถมากับไข่หวานแล้วทุกคนพี่เตยก็ขับนำไปข้างหน้าเนาะทีนี้ขับรถมาถึงบ้านก็ส่งไข่หวานกลับบ้านอะไรเรียบร้อยก็นั่งเล่นอยู่สักพักเบลก็กลับมาบ้านนะคะวันนี้ก็กลับมาถึงก็ไปดูที่ต้นเซียนท้อของเราเบลก็ไปเก็บลูกเซียนท้อมาได้ประมาณ3โลนี่แหละทุกคนคือมีน้อยมากมันไม่ได้เยอะแต่ว่าถามว่ามีไหมมันก็มีแหละทุกคนแต่ต้องรอเพราะว่ายังเขียวอยู่อันเนี้ยเบลเก็บมาเขียวๆเหลืองๆเนาะแต่ถามว่าใส่เกลือเข้าไปแล้วนะโอเคไหมพอ2วัน3วันไปถึงลูกค้าน่ะมันก็จะสุกนะคะทุกคนเราจะเก็บแบบนี้มันจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเอาเก็บแบบเหลืองๆไปเลยพอไปถึงลูกค้ามันกระแทกนิดหน่อยมันก็จะผิวมันจะแตกมันจะเละมันจะไม่สวยเนาะเบลอะจะใส่ฟางเข้าไปนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เอาขั้วมันออกแล้วก็แตะเกลือเข้าไปแล้วก็จะห่อด้วยฟองที่ว่าห่อหุ้มผลไม้อันนี้เบลสั่งมาตั้งแต่เบลส่งน้อยหนานู่นแหละทุกคนเนี่ยประสบการณ์ของเราฟางข้าวใส่เข้าไปใช่ไหมแบบหนาๆหน่อย แล้วก็กล่องที่เบลใช้ก็จะเป็นกล่องส่งผลไม้อย่างดีนะคะ แล้วก็จะใส่แบบเรียงกันแบบนี้ไม่ซ้อนกันนะทุกคน แล้วก็เอาใบตองอ่ะที่เบลไปตัดมาในบ้านนี่แหละ แล้วเราก็เอามาปิดไว้ด้านบน แล้วก็เอาฟางใส่ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดด้วยสกอตเทปนะทุกคนมันก็จะแบบไม่ขยับเขยื้อนเลยนะเอาจริงๆคือฟางอ่ะดีมากเลยเบลตั้งแต่เบลส่งมะกอกแล้วแบบพี่เตยให้ไอเดียมาแบบส่งใส่ฟางข้าวลองดูดิมันแบบดีนะอะไรเงี้ย ก็คือเลิศมากทุกคนป้าตรงอยากกอดเอื่อยแห้งๆแบบแน่นๆเลยอีหลีเอื่อยข่อยนี่เก่งคัก <laughs> คือบอกเบลทุกอย่างเลยแบบว่าเออนั้นทำนะดีนะทำงี้ดีนะ คือถ้าเราเชื่อพี่ตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นปานนี้ข่อยก็สิมีบ้านเป็นคฤหาสน์แล้วล่ะอีหลี แต่บอกไม่เคยฟังพี่เลย ไม่เคยเลยทุกคนอันใดแกพูดแบบหวังดีกับเราอยากให้เราได้ดีก็จะพูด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 ใช่ไหมแต่ถามว่าเบลฟังไหมในอารมณ์นั้นเบลไม่ฟังนะเบลก็จะไปตามทางต้องแบบนี้เราก็อยากไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือถ้าเราฟังพี่ตั้งแต่แรกอะทุกอย่างมันจะ perfect มาก แต่คนเราก็มีแบบว่า สิ่งที่เราจะต้องเจอเนาะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงเราจะพยายามที่จะแบบหลีกเลี่ยงแค่ไหน ยังไงมันก็วนกลับมาหาเราอยู่ดี คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องตั้งสติ แล้วก็ตั้งรับให้ดี แล้วก็ไม่แบบว่าโวยวาย ถ้าแบบมันทุกข์เข้ามาไม่แบบสติแตกไม่บ้าไปก่อน เราต้องตั้งสติรับมือกับมันให้ได้ พอมันเข้ามาปุ๊บอะยังไงมันก็ผ่านไปชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงเหมือนว่าแหละทุกคน มีดีแล้วก็ไม่ดี มีร้องไห้ มีเสียใจ นั่นแหละ เราก็ต้องสงบนิ่งแล้วก็มีสติปลงมันไปเลยจ้ะเฮาก็บ่ต้องคิดอย่างมากมายทุกวันเนี้ยเบลก็แบบแทบจะไม่อะไรเลยกับใครเบลก็จะอยู่ในบ้านแล้วก็มาทำสวน คือทำสวนน่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่า ดีมากเลยทุกคนยิ่งเห็นผักผลไม้ออกดอกออกผลมีใบเขียวๆให้เรากินน่ะเบลเคยไปฟังคนพูดแบบว่าตั้งแต่แบบอายุเข้าเลข3เลข4ได้ปลูกกลับบ้านมาปลูกผักทำสวน แทบจะไม่อยากออกไปไหนเลยโอ้มันคือเรื่องจริงนะเบลแบบเวลาที่ออกไปข้างนอกเบลก็ห่วงว่าอู้เมื่อเช้านี้ไม่ได้รดน้ำผักเลยต้องรีบกลับบ้าน เป็นห่วงว่าเขาจะไม่ได้กินน้ำแล้วแบบมันจะเหี่ยว สิ่งที่เราปลูกไว้มันก็จะไม่เขียวแบบมันท้อนะ เวลาที่เห็นแบบผักไม่สวยอ่ะทุกคนเราปลูกไปแล้วแบบมันทำไมมันไม่สวยอ่ะทำไมมันเหี่ยว เราไม่ได้รดน้ำให้เขาคือภาวะพะวงว่าผักเนี่ยมันจะไม่ได้กินน้ำ <laughs> เบลก็ต้องรีบกลับมาบ้านแทบจะไม่อยากไปไหนเลย ถามว่าอยากไปเที่ยวอยากไปอะไรไหมก็อยากไปเหมือนกันทุกคนแต่ว่าเราก็อยู่บ้านมันก็ดีไปอีกแบบ เราก็ทำสวนให้มันสวยๆมีผลผลิตได้เก็บกิน ไม่เปลืองเงินซื้อผักด้วยมันก็เลิศดีนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละถ้าใครอยากเห็นเบลอะทำงานก็นี่เลยค่ะ1วันที่เบลทำอยู่เนี่ย ก็คือตื่นเช้ามาเบลก็จะจัดแจงลูกเต้าเนาะอะไรก็ได้ที่เบลสามารถดูแลลูกเบลได้เบลก็จะทำนะคะ ทุกคนค่ะก็อันดับแรกก็ตื่นมาก็ทำเกี่ยวกับลูกก่อนให้ลูกไป
โรงเรียนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาจัดแจงงานของเรานะคะ เบลก็จะแพ็คของก่อนที่เบลจะทำคลิปนะทุกคน ก็จะแพ็คของวันไหนถ้าเยอะก็ได้แพ็คเยอะ วันไหนน้อยก็จะมีบ้างไม่มีบ้างเหมือนคนเราขายของทั่วไป บางครั้งก็มีแค่กล่องเดียว บางครั้งก็มีเป็นแบบ10 20 30 เป็นร้อยก็มี แต่บางครั้งก็มีแค่10หรือ8หรือ7ไม่เกินนี้ก็จะอย่างนี้ทุกคน แต่ถามว่าเราโอเคไหมเราก็ไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวนะคะ ทุกคนค่ะเหมือนที่เบลบอกทุกคนนั่นแหละ ถ้าลูกโตไปกว่านี้เบลจะมีอะไรทำถ้ามันมีเวลาว่างน่ะเบลหาอะไรทำแน่นอนเบลอยู่นิ่งๆไม่ค่อยเป็นแล้วการค้าขายเป็นอะไรที่เบลชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วทุกคนเบลเริ่มขายของเก่งมากเลยนะพอโตมาเราก็ไปรับจ้างไปอะไรอย่างเงี้ยพอป้ามาจากกรุงเทพแกขาย gift shop อยู่ที่ตามงานวัดนะวัดหนองแขมเงี้ยป้ามาแกไม่สบายแกก็มาเปิดร้านขาย gift shop อยู่หน้าบ้านเบลก็ไปช่วยป้าขายเห็นขวดเห็นอะไรก็ไปเก็บมาแต่เราไม่ได้แบบไปเก็บพร่ำเพรื่อไงทุกคนเราเดินผ่านเวลาที่เราไปทุ่งนาเราก็เก็บไว้พอรถรับส่งของหรือว่าเขารับซื้อของเก่าเนี่ยเข้ามาเราก็ขายแล้วก็ได้เงินไปซื้อเสื้อผ้าเป็นชุดสองชุดเบลก็ดีใจเลยเนาะมันก็แบบว่าพอเห็นเงินแล้วเราก็มีความสุขแล้วการค้าขายเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเบลชอบพูดชอบอะไรมันก็เลยเข้าทางกับตัวเราด้วยนะแบบค้าขายมาจากโรงเรียนป้าบ้านป้าแต่ก่อนมีลำไยมันเยอะเนาะมันเยอะมากจนกินไม่ทันนะเบลก็เอาไปขายตรงตลาดวันพุธที่ว่าอยู่โรงเรียนน้องอนาข้างๆวัดที่โรงเรียนน้องอนานั่นแหละกิโลละ60 บาทปูเสื่อแล้วก็เอาตาชั่งที่บ้านพี่เตยไปแล้วก็เอามาขายทุกคนเอาหลานไปด้วยหลานสาวเบลก่อนตัวเท่าน้องอนาเบลก็เอาหลานไปด้วยอุ้ยน่ารักทุกคนแล้วแบบคนก็แห่เข้ามาซื้อเราก็พูดเก่งเนาะแบบมาเด้อจ้าลำไยมาจ้า60 บาทเบลก็พูดไปตะพื้ตะพืนนะแล้วมันก็ได้ขายจนเบิร์ดนะทุกคนแบบแม่ค้ามองขิงเบลแล้วนะปลูกขิงหน้าร้านข่อยแล้วนะแม่ค้าแบบมันคือเบาดูแถมคือเบาเก่งแถงสินะก็รีบขายรีบเสร็จรีบเก็บเสือกลับไปนะจ๊ะบ่ซันจะถือค้อนเขานะคะ <laughs> เบาเก่งปวดไปใส่ผู้ใดกับปลูกขิงใส่ฉันเราไปได้ มะขามของเราก็เข้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะใครสนใจก็ทักเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ1กระปุก129 บาทส่งฟรีนะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ให้ไว้เบลให้ไว้ในคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะเบลปักหมุดไว้แล้วก็ทักเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะคะเบลจะส่งสินค้าถึงวันที่ 29 นะคะทุกคนค่ะวันที่ 30 กับวันที่ 1 นะเบลไม่ได้ส่งนะวันที่ 30 31 วันที่ 1 ไปรษณีย์เขาปิดหยุดปีใหม่เนาะเช่วงนี้หลายๆคนก็คงจะเดินทางกันกลับบ้านสู่ภูมิลำเนาต่างจังหวัดหรือว่ากลับบ้านไปหาครอบครัวที่รักช่วงหน้าเทศกาลเนาะเบลก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สดใสในวันปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ที่จะเข้ามานี้นะคะ ทุกคนค่ะเบลก็แพ็คของแพ็คอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เก็บของเก็บอะไรให้เขาเข้าที่เข้าทางก็จัดให้เขาเสร็จสรรพเรียบร้อยไปเลย แล้วเบลก็จะขนของออกไปไว้ข้างนอกเนาะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเรามีเวลาอีกประมาณ 5 นาที ขอกินขนมก่อนนะคะ ทุกคนขาเบาหวานข่อยขึ้น <laughs> มันจะเป็นลมมันเป็นวิงเวียนศีรษะมันเป็นมึนๆหัวจังใดกับบ่รู้มันต้องเติมแบบว่าอะไรให้ร่างกายสักอย่าง จะทำซุกี้ก็คงจะไม่ทันเพราะเวลา 5 นาทีต้มซุกี้ก็หมดแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วอะ บ่ายโมง 55แล้วบ่าย 2เบลต้องไปแล้วนะทุกคนเพราะขับซาเล้งอะมันไม่เร็วเหมือนมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องรีบไปรับลูกแล้วก็ไปส่งของ ตัดภาพมาที่ตอนเย็นตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่ม 40นะคะ เบลกลับมาถึงบ้านก็จัดแจงลูกกับข้าวอะไรก็ว่ากันไปรดน้ำผักทุกคนเพราะตอนเช้าเบลไม่ได้รดเบลก็ไปรดตอนเย็นจนมืดทำความสะอาดบ้านล้างจานเบลซักผ้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้เนาะก็เลยเอาผ้าน่ะมาปั่นแห้งแล้วก็ตากผ้าไว้เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เราจะได้ไม่ต้องซักเฮาสิแบบเฮ็ดสวนจัดสวนเฮาให้มันสวยงามเพราะมัวแต่ซักผ้าแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยก็เลยเฮ็ดงานบ้านล่ะค่ะทุกคนค่ะหันมาอีกที สี่ทุ่ม 40ค่ะทุกคนก็เลยจะมาห่อของขวัญเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์น้องอนาจะต้องไป วันปีใหม่แล้วก็บวกกับคริสต์มาสด้วยที่โรงเรียนก็น้องอนาก็จัดเหมือนกันก็จะมีจับฉลากห่อของขวัญไปแลกกันด้วยเบลก็เลยห่อของขวัญให้น้องอนาส่วนน้องอดินเบลไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเพราะว่ามันกระทันหันเนาะตอนแรกคุณครูบอกว่า เขาจะจัดวันคริสต์มาสนะวันที่ 25 ใช่ไหมแล้วก็วันที่ 27นะจะกินเลี้ยงปีใหม่ให้จับฉลากของขวัญให้พ่อแม่ผู้ปกครองอ่ะเตรียมของขวัญมาแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่เป็นวันที่ 25 เลยบอกแบบกระทันหันเบลก็เลยไปที่ร้าน DIY ก็ดีที่ว่าเขาห่อของขวัญให้ด้วยก็เลยจัดของขวัญที่ร้าน DIY ให้น้องอดินไป1กล่องเนาะแล้วนั้นแหละที่ว่าอดินได้ขนมมาเยอะๆนั่นแหละทุกคนเบลก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู แล้วกระดาษห่อของขวัญอ่ะเบลซื้อมา2อันเบลก็ว่าจะ ทำให้ลูก2คนใช่ไหมก็เลยเหลือกระดาษห่อของขวัญอันนึงไปเลยค่ะต้องแบบชุกละหุกแห้งเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็เลยเอามาห่อให้น้องอนาอันนั้นก็เอาไว้แบบหน้าเทศกาลแบบอันปีไหนก็ได้ก็แล้วกันเนาะมันก็คงจะมีเทศกาลอีกเยอะแยะแหละก็เก็บไว้ก่อน อะไรที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วมันได้ใช้ทุกอันแหละทุกคน <laughs> เบลชอบเทศกาลที่แบบมีห่อของขวัญแล้วก็เซอร์ไพรส์อะไรต่างๆมากเลยนะทุกคน ถ้าเบลมีแฟนนะเบลก็อยากให้เขาแบบว่าเซอร์ไพรส์เราแบบว่ามีของขวัญนานาจิตตังให้เราแบบตามเทศกาลเบลเป็นอะไรที่แบบว่ามันรู้สึกดีนะ เราเป็นคนมอบให้คนอื่นด้วยถามว่าเราอยากได้รับไหมอยากได้สิทุกคนค่ะอยากได้อยากมีอีหยังที่แบบโอ้ยเซอร์ไพรส์ที่รัก for you เนี่ยก็อยากมีเหมือนกัน แต่ว่าบ่เคยได้รับจักเที่ยเคยทำแต่ให้คนอื่น แต่คนอื่นก็บ่ฮู้สึกเอาให้เฮาเลยจังซี่นะ ก็ได้อยู่นะ ถึงจะไม่ได้จากแฟนหรือว่าอะไรเบลก็ได้รับจาก พี่ๆ FC ทุกคนนะคะ เบลก็ขอบคุณมากๆเลย ไม่ลืมเลยตั้งแต่กลับมาที่ไทย พี่ๆก็ส่งของขวัญมาให้อดินอันนาทั้งเบลทั้งครอบครัวเบลด้วยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตัวเบลเองอ่ะแทบจะไม่ได้ส่งอะไรให้พี่ๆเลย แต่พี่ๆก็บอกเบลเสมอว่าแค่เบลนึกถึงพี่ๆเบลก็พี่ก็ดีใจแล้ว เบลก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่อุดหนุนลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุน แล้วก็พี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันไม่ขาดสายเบลก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เบลห่อของขวัญให้น้องอนาเสร็จเรียบร้อย เบลก็มาเขียนที่อยู่ออเดอร์นะไว้ตั้งแต่ตอนคืนเพราะตอนเช้าเดี๋ยวเบลจะแพ็คของแล้วก็ไปส่งของตอนเช้าไป พาน้องอนาไปโรงเรียนด้วยทีเดียวแบบจบเลยไม่ต้องแบบกลับไปกลับมาเนาะตอนกลางคืนน่ะเบลก็จะเมาท์มอยกับเพื่อนสาวต่างถิ่นนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่อิหร่านนะ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อยู่อิหร่านนั่นแหละเจอประสบการณ์เดียวกัน แล้วมันก็แบบว่าคุยกันถูกคอมากทุกคนประสบการณ์ที่เราเจอเพื่อนเบลอะเคยไปอยู่ดินแดนอันไกลโพ้น ทุกคนเคยเข้าใจความรู้สึกว่าเหมือนไปถูกขังในแบบดินแดนอันไกลโพ้น จะทำอะไรก็ไม่ได้ จะนู่นก็ไม่ได้ จะนี่ก็ไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยหนักกว่าเราอีกด้วยซ้ำเนาะพอแบบว่าเจอสถานการณ์แบบที่มันแย่ทุกคนคือแบบเข้าใจกันมากๆเลย ก็เลยคุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แบบคุยกันถูกคอมาก อย่างน้อยอ่ะอย่างที่เบลบอกทุกคนอ่ะคือเวลาที่เราทุกข์อ่ะเราได้ระบายกับใครสักคนอ่ะที่ทำให้เราสบายใจไม่ใช่แบบเฉพาะแฟนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ยังดี มันจะทำให้เราปลดปล่อยแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะทุกคน เราอึดอัดอึดอัดตัดอั้นตันใจเนี่ยเราพูดออกไประบายออกไปเยอะๆเนี่ยใช่ไหมพอเราพูดจบปุ๊บเบลก็จะพูดกับตัวเองไว้ช่างมันเถอะ ถ้ามันเราเอาแต่ที่สบายใจเลยจะคิดยังไงจะทำอะไรก็นั่นแหละ เราก็อยู่ไปใช้ชีวิตของเราไป เพราะเราก็ยังหายใจอยู่เนาะคนเรามันไม่ตายง่ายๆนะทุกคนถ้าแบบยังไม่หมดเวรหมดกรรมมันก็ต้องทนอยู่ต่อไปก็อย่างน้อยก็ได้ระบายออกไปมันก็ยังดีไงก็นั่งเมาส์มอยไปกับเพื่อนสาวด้วย แล้วก็กุนเชียงก็เข้ามาด้วยนะคะ เมื่อเช้านี้เบลก็ไปเอาของมาจากบ้านพี่เตยเนาะแล้วก็เอาขึ้นรถมาด้วย ตอนนี้ก็ว่างนั่นแหละว่าท่านได้อยากนอนปันไดเบลก็เลยเอามาเฮ็ดก่อนนะคะ ติดสติกเกอร์ไว้เรียบร้อยเนาะจัดแจงของไว้เรียบร้อยพรุ่งนี้เราก็จะได้แพ็คลงกล่องเลย กุนเชียงก็เข้านะคะ กุนเชียงอกไก่แพ็คละ 119 บาท กุนเชียงปลาสลิดแพ็คละ 119 บาท กุนเชียงแซลมอนแพ็คละ 139 บาท ใครสนใจก็ทักเข้ามาด้วยนะคะ มีส่งฟรีด้วยนะ ส่งฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ก็ทักเข้ามาหาเบลได้เลยเนาะทำงานเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าทุกคนเที่ยงคืนพอดีสาธุเด้อขอให้เราเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะทุกคน เบลก็สระผมเป่าผมอะไรเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ทาคงทาครีมมาร์กหน้าด้วยทองคำตื่นขึ้นมาเฮาก็สิเป็นหน้าแบบว่าราชนีแห่งอียิปต์ไป <laughs> นะจ๊ะหน้าเป็นทองไปเลยนอนทุกคืน ลูกตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นหน้าแม่เป็นสีทองอู้ผวาเลยนะจ๊ะ <laughs> นะคะทุกคน แต่มาร์กหน้าทองคำมันดีนะ มันทำให้หน้าเบลนุ่มชุ่มชื่นมากรูขุมขนกระชับอะไรเงี้ย มันก็เลิศมากเลยนะทุกคน แล้วแบบมันดีมากๆเลย ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน เป็นเวลาที่เด็กๆตื่นขึ้นมากินน้ำทุกคืน แล้วก็น้องอนาก็จะนอนบิดตัวบิดไปบิดมาก็แสดงว่าปวดฉี่ ปวดฉี่นั่นแหละ ก็เลยแบบนอนบิดไปบิดมาแต่ไม่อยากลุกไงเบลก็เลยต้องอุ้มน้องอนาน่ะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ให้เขาเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยก็อุ้มกลับมาทุกคน ก็จะอ้อนเรามาก เวลาที่แบบว่าเขานอนสลึมสลือเนี่ยมันเป็นอีหยังที่แบบน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เหนื่อยสุดๆไปเลยเที่ยงคืนแล้วนะคะเบลก็อาบน้ำทำอะไรเรียบร้อยก็เข้านอนกันเถอะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye good night สวัสดีค่ะ